กราบสบายดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้า มาพบพ้อกับสาวอึ่งโพนสะอาดอีกเด้อจ้ามื้อนี้กะสาวอึ่งพาพี่น้องมากิน ต้มมาม่าฮ้อนๆเลยพี่น้อง มาม่ารสต้มยำกุ้งพี่น้อง มาม่าต้มยำกุ้ง ซิมน้ำกันเด้อพี่น้อง แซ่บ นี่คือกะปิของเฮา ได้จ้าพี่น้องสุขุสุคน ลุยเดี่ยวมื้อนี้ ฮ้อนๆเลย นี่คือผักขาวทอง ปลูกเองจากสวนเด้อพี่น้อง หมากเผ็ดของเฮา บ่เห็นน้องต่ายพี่น้อง บ่ได้ขึ้นไปหาน้องต่าย ฝนตกก็เลยบ่ได้ขึ้นมื้อนี้ ว่าได้ขึ้น แต่บ่ได้ถ่ายคลิป น้องต่ายเพิ่นบวชแก้บะ ก็บ่แม่นแก้บะพี่น้อง แก้กรรม เพราะว่า ว่าจั่งใด คนลาวหั่น เขาสิถือแบบชนขวบชนฮาว เด็กน้อยอายุ 13 ปี 12 ปี 11 ปี บางคนกะ 15 หรือว่า 18 ปี มันจั่งสิชนขวบ อันนี้แหละหมอเพิ่นท้วงว่า น้องต่ายชนขวบชนฮาว ก็เลยไปแก้แน่แหละพี่น้อง ก็ว่าย้านมันบ่หวิด เลยไปบวชนำ บวชแก้กรรมนำ บวช 7 มื้อ หมอเพิ่นท้วง ว่าผัวเก่าผัวหลังเพิ่นสินำทันว่ะ ผัวแต่ชาติอดีตชาติเลยพี่น้อง ถ้าบ่เชื่อก็อาจจะบ่ลบหลู่เนาะ เพิ่นท้วงมาแบบนั้น บ่ให้กายเดือน 10 ให้ตัดให้อ้วย ซึ่งก็พาลูกไปตัดแล้ว ถวายหมากไม้หกอย่าง แล้วก็เฮ็ดต้นแน่ละ แล้วก็เฮ็ดต้นแล้วก็เข้าบวชนำ 7 มื้อแก้กรรมหั้นแหละ ก็ได้ 3 วันนี้พี่น้อง มื้อบวชละบ่นับ ช่วงนี้กับปัญหากับรุ่นเล้าพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจให้สาวอึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านกะโควิดกะระบาดพี่น้องเอ้ย เมื่อละหกปิดล็อกดาวน์ เพราะว่าแขวงคำม่วนติดเชื้อหลายก็เลยบ่ให้คนเข้าคนออก ไปตลาดก็บ่มีเครื่องพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าบ่ให้เข้าตัวเมือง ผักก็งามงามพี่น้อง ซึ่งมักกินผัก เบิดได้ผักบักหลาย ถ้าบ่เบิดก็ยังน้อยหนึ่ง ก็เบิด อาหารแลงสาวอึ่งนะพี่น้องมื้อนี้ ค่อนข้างสิฮ้อนจังเนาะ ລູກໂດດ. ເຜັດ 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 ເຜັດ. ສາມຫໍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງກອບໄປຢູ່ນຳພໍ່ເພິ່ນ. ປະມານວັນທີ 6 ນ້ອງຕ່າຍສິກພີ່ນ້ອງ. ຊ່ວງນີ້ອຸປະສັກຖາໂຖມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼາຍໆຢ່າງຖາໂຖມ. ຍິ້ມໄດ້ຍ້ອນລູກ. ຍິ້ມໄດ້ຍ້ອນ FC ຍິ້ມໄດ້ຍ້ອນລູກ. ເບິດພື້ນສົງສານຄົນ ແຕ່ເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້ ຊ່ວຍເຫຼືອຫຍັງເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້.
เครียดอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามักเบิ่งละครนะพี่น้อง ละครฝั่งลาวกับฝั่งไทย มักเบิ่งละคร จักสิจบแบบใด ยังบ่ฮู้ละครเรื่องนี้ คลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า แล้วก็ขอบคุณทุกเม้นทุกกำลังใจ ขอบคุณ FC ที่คอยเมตตาช่องน้อยๆ ของสาวอึ่ง กะฝากเป็นกำลังใจให้สาวอึ่งแบบนี้ตลอดไปเด้อ แล้วกะผิดพลาดสิ่งใดก็ขอพี่น้อง FC ให้อภัยและเมตตาครอบครัวสาวอึ่ง แล้วกะสาวอึ่งแหน่เด้อ แล้วกะทุกสิ่งทุกอย่างสาวอึ่งผิดพลาดไปกะกราบขอโทษ FC นำที่นี้เนาะ แล้วกะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ FC ได้ให้คำแนะนำมา แล้วกะให้ความเมตตามา ก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งกะบ่มีหยังตอบแทน มีแต่คำว่าอวยพรให้ FC ทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง บ่เจ็บบ่ไข้ และบ่จน ผ่านโรคพยาธิโควิดนี้ไปให้ได้เนาะ สาวอึ่งกะบ้านสาวอึ่งกำลังระบาดแฮงตอนนี้ กะขอให้พ้นจากพยาธินี้ไวๆ พี่น้อง นี่ก็ว่าขอสบายดี